สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ FC เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่มดก็จะมาพูดในช่วงเช้าๆ อากาศเย็นสบายนะคะ ไม่มีสิ่งไหนสำคัญที่สุดเท่ากับการที่ยังมีลมหายใจแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ การดูแลตัวเองหรือว่าการที่เราเป็นหมอที่ดีที่สุดในโลกก็คือตัวเราเองนั่นน่ะคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ช่วงนี้ก็แม่มดก็จะมาทำคลิปให้กำลังใจ ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตัวเองนะคะ ตอบคำถาม ตอบปัญหาสำหรับ inbox ข้อความต่างๆ ที่ส่งมานะคะ ช่องทางการติดต่อก็ทุกช่องทางนะเจ้าที่สามารถติดต่อได้ เราก็จะมีคลิป มีวิดีโอ มี case study มีสาระความรู้ที่มาแบ่งปันอยู่ทุกๆวันนะคะ ความรู้มันบ่มีวันจบนะคะ ทุกๆด้านความรู้ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านสุขภาพ ความรู้เกี่ยวกับโรคนะคะ ก็พยายามมาทำคลิปทุกๆเช้า ตอนบ่ายๆนี่ตอนนี้เริ่มจะยุ่งนะคะ เริ่มจะบ่มีเวลาที่จะทำคลิป เพราะว่าเวลานั่งทำคลิปนะคะ ดู อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นสวนนะคะ ช่วงเช้า เพราะว่าตื่น พยายามจะตื่นให้ได้ตี 5 เจ้า ช่วงที่แล้วตื่นตี 5 แต่ว่าช่วงนี้นี่หยดยาเยอะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะคะ ที่แม่มดโพสต์ไปว่าช่วงนี้แม่มดพักฟื้น ก็อย่างที่รู้ว่าหลังจากที่ฉีดมานะคะ ฉีดวอซอมา <laughs> ก็เข้า ICU จนชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากสวรรค์ตกลงไปในเหวนรกเลยนะเจ้า จากมีชีวิตอยู่ก็ไปชนกับความตายแล้ว ฉะนั้นการรักษาตัวเองตอนนี้ก็คือรักษาตามที่เราพบเจอว่า เพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบในการฉีดแต่ละคนบ่เหมือนกันนะคะ ของแม่มดนี่ก็คือว่าฉีดแล้วตัดฮอร์โมนทิ้ง ไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน บ่มีฮอร์โมนความเป็นผู้หญิง ฮอร์โมนต่างๆขาดหายไปโดยทันที หลังฉีด 1 เดือนประจำเดือนไม่มีอีกเลย ไม่มีแรง บ่มีหยัง แล้วก็ถึงขั้นวูบ แล้วก็แตะเส้นคำว่าเสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าเราไม่สามารถจะหายใจได้นะคะ หัวใจกำลังหยุดเต้นนะคะ หัวใจของเราปกติก็เต้น 70 80 แต่ว่าแม่มด ณ วูบสุดท้ายที่รู้ตอนนั้นคือหัวใจมีอยู่ประมาณ 30 38 นะเจ้า แต่ก็ยังมีชีวิตถึงวันนี้เนี่ย ถึงอยากจะให้กำลังใจทุกทุกคนเลย ใครที่แบบเจ็บป่วยบ่สบายหรือว่าอย่างสาหัส รวมทั้งเรื่องสถานการณ์นะคะ เรื่องการเงินตอนนี้เราก็ต้องยอมรับเนาะว่าเศรษฐกิจของเราอะ มัน มันดีแค่บางจุด เศรษฐกิจองค์รวมของประเทศมันบ่ดี ฉะนั้นมันกระทบต่อหลายๆ คนนะคะ กระทบเยอะเลยนะคะ ส่วนของแม่มดก็กระทบ ของพี่อ๋องก็กระทบ เพราะอย่างพี่อ๋องนี่จะกระทบโดยตรงเนาะ เพราะว่าพี่อ๋องทำร้านที่พัทยา แล้วก็ฐานลูกค้าคือนักท่องเที่ยวนะคะ อย่างของแม่มด แม่มดก็อย่างที่โพสต์ไปก็มีเรื่องภายในนะเจ้า ก็มีเรื่องของลูกน้องโกงประมาณ 30 กว่าล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการกลั่นแกล้งเรื่องระบบภายในอะหยังของเฮาเยียะเจ้า มีการขโมยเอกสาร ขโมยอะหยังออกไปเยอะอะหยังเนี่ยเจ้า ก็วน 2 เดือนนี่ก็คือว่าโชคดีที่บ่ต้องเข้า ICU นะคะ หลังจากที่เข้า ICU ครั้งสุดท้าย วันที่ 5 ธันวาก็ 8 เดือน วนเวียนอยู่กับ ICU เนาะ แล้วทำให้เราเจอ ค้นจนเจอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคืออะไร มีอะไรที่เราต้องมารักษาพ่องนะเจ้า ก็อย่างที่ทำคลิปทุกวันนะคะ ทุกอย่างทั้งฮอร์โมน ผู้หญิงนี่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยฮอร์โมน ฮอร์โมนคุมเราทุกๆ อย่างเลย เรามีหน้าอก เรามีประจำเดือน เรามีลูก เราอารมณ์ดี เรามีความสุขนะคะ เรามีความต้องการทางเพศ เรามีกระดูกนะคะ กระดูกที่แข็งแรง ผู้หญิงอ่ะเป็นโรคเกาต์ช้ากว่าผู้ชาย เพราะว่าฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยช่วยขับยูริกออก ฉะนั้นสังเกตว่าคนที่เป็นโรคเกาต์อะค่ะ ส่วนมากจะเป็นผู้ชายก่อน เมื่ออายุยังน้อยนะคะ พอหลังอายุ 40 45 ขึ้นไป โอ้โห ผู้หญิงไปดูสถิติเลย ผู้หญิงจะเป็นโรคเกาต์เยอะ เพราะว่าไม่สามารถจะขับยูริกได้ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ <laughs> เรื่องการกินพวกยูริกอย่างต่างๆ อย่าไปคิดว่า เฮ้ย เฮาเป็นแบบ เฮาบ่เคยเป็นเลยนะ เฮากินได้ กินได้แบบนั้นนะคะ พอถึงเวลาจริงๆ แล้วก็มันตามวัยนะคะ ตามวัย เมื่อวันเวลา เมื่อวัย อายุ 20 หนึ่งอย่าง อายุ 30 หนึ่งอย่าง อายุ 40 ไปอย่าง อายุ 50 เหมือนแม่มดเนี่ย พออายุ 50 แล้ว จริงๆ บ่นะ จริงอายุ 50 แล้วมาถามว่าวันเนี้ยเปรียบเทียบกับแม่พนายอายุ 75 โอ้โห แม่แข็งแรงกว่า 100 เท่า แม่วิ่ง แม่มีแรง แม่เดินทาง แม่อะไรเงี้ย แต่เราทุกวันนี้เราก็คือต้องอยู่บ้านนิ่งๆ ทำทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ให้นิ่งให้สงบ สมัยก่อนนี่แทบบ่เคยมีเวลาที่จะมานั่งทำคลิปเกี่ยวกับภาวะทางจิตใจ คลิปทางธรรมะนี่แทบบ่เคยมีเลย เดี๋ยวนี้เราใช้ธรรมะ ต้องธรรมะก่อนเลยค่ะ ธรรมะนำทางเป็น เป็นประทีปเป็นเทียนส่องของเราก่อน ถ้าเกิดว่าได้ธรรมะนี่มันลงเหวค่ะ เพราะว่าเราเครียดกับโรคที่เราเป็นว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเรา เราระมัดระวังเราดูแลตัวเอง เราเป็นคนเตือนคนลูกศิษย์เตือนทุกคนว่าเฮ้ยอย่าฉีดอย่าฉีดทำไมเราถึงต้อง ไปฉีด อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็จบมาได้โชคชะตาอย่างของแม่มดเนี่ยย้ำอีกครั้งที่ฉีดเพราะว่าต้องไปรับรางวัลแพทย์ดีเด่นที่ลาสเวกัสของAmerican Naturopathic Medication Board นะเจ้าก็คือว่าสมาคมแพทย์สมุนไพรแพทย์ทางเลือก แพทย์ แพทย์สมุนไพรแพทย์ทางเลือกแพทย์องค์รวม นะเจ้า3บอร์ด อันเนี้ยซึ่งแม่มดก็ได้รางวัลทุกปี ที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่ 7แล้วมั้งปีที่6ปีที่7แล้วเนี่ยอย่างปีเนี้ยค่ะเปิ้ลก็เชิญมาอีกแล้ว เพราะว่าบัตรแชร์อย่างคือแม่มดมีเคสที่ ถ้าเปรียบเทียบคือมันเป็นบอร์ดของอเมริกาเนาะ ฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบเคสที่แม่มดทำเนี่ยแม่มดก็ไม่น้อยหน้าใครเพราะว่า เราจะทำเคสมะเร็งระยะสุดท้ายทำเคสเด็กผีเสื้อทำเคสสะเก็ดเงินซึ่งพวกเนี่ยเป็นโรคที่เรื้อรังแล้ว บางอย่างอย่างเช่น โรคสะเก็ดเงินนะคะหรือว่าเด็กผีเสื้อเนี่ยเขาเรียกว่ามันสิ้นสุดการรักษาจากโรงพยาบาลทั้งหมดแล้วแล้วเรานำมารักษานั่นก็เป็นเคสนั่นก็ เป็นฮ้องว่าเป็นเคสหรือว่าเป็น record ของแม่มดที่ทำให้ เมื่อเวลาเราส่งข้อมูลเข้าไปเราก็ บ่น้อยหน้าใครนะก็ทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงนะ ประเทศไทยเรามีชื่อเสียงเลยทางด้านเกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยซึ่งมันใช้เวลานานมากนะคะจากที่แม่มดเริ่มเข้าสมาคมแพทย์สมุนไพร ใช้เวลามาเกือบ10 ปีแล้วนะ ไม่ใช่ว่าอยู่สมาคมแล้วได้รางวัลนะคะอยู่ตอนช่วง2 ปีแรกนี่ แบบ เป็นเด็กใหม่เป็นเด็กน้อยเลยเข้าไปแบบเด็กใหม่มากนะจนพัฒนา ไม่ใช่พัฒนาพัฒนาไหมก็พัฒนาแล้วก็มีความพยายามมากกว่าแม่มดเป็นคนที่ มีความพยายามแล้วอดทนสูงมากๆนะเจ้าที่จะเรียนรู้ที่ จะแบบไฟ ที่จะค้นหาที่จะสู้เนี่ยก็เหมือนกับเราสู้กับลูกไข้ต่างๆนะคะลูกไข้ก็เอาตรงๆอะทอดใจอะลูกไข้ส่วนมากแม่มดทำก็คือ เมื่อก่อนเราก็ทำเนาะช่วงที่เราเป็นหมอใหม่ๆพอช่วงหลังปุ๊บเราก็เทิร์นมาเป็นอาจารย์เริ่มสอนเริ่มเขียนตำรา เริ่มที่จะฝึกอบรมแล้วก็เทรนคนเนี่ย ก็เอาตรงๆเลยนะ ก็คือ 80% ขึ้นไป 80-90% นะ ของเคสที่รับเนี่ยก็คือว่าเป็นระยะ C บวกนะคะ ไม่ใช่ว่า 4 เฉยๆ C บวกทั้งนั้นเลย ก็คือสิ้นสุดการรักษาจากโรงพยาบาลแล้ว นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เราต้องมีกำลังใจนะคะ แล้วก็ทำให้เราต้องหื้อกำลังใจลูกไข้อะเจ้า เปิ้นฮ้องว่า เพราะว่าลูกไข้ส่วนมากก็จะใจตกแล้วอะค่ะ ใจแบบบ่สู้แล้ว หมดกำลังใจ หมดอะหยังแล้วเนี่ยเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องพยายามนะคะ พยายามไหมก็ด้วยใจนะ แบบพยายาม มันเป๋น เปิ้นฮ้องมันเป๋นธรรมชาติ มันเป๋นเนเชอรัลของเราที่เราจะให้กำลังใจลูกไข้ บ่ว่าจะเป๋นระยะไหนก็ตาม เราให้กำลังใจเสมอ เพียงแต่ว่าระยะสุดท้ายเท่านั้นเองที่เราอาจจะต้องทั้งให้กำลังใจและให้ความรู้ ให้รายละเอียด ให้เข้าใจว่าเขากำลังจะใช้ยาอย่างไร ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไร และสำคัญที่สุดคือ mindset ความคิดของเขาเจ้า